อ่อนโยนตาอ่อนโยนตาอ่อนโยนอ่อนโยนอ่อนโยนวันนี้คิดถึงทางเหนือนะเจ้า ทิดแดนคิดถึงทางเหนืออยากทานอาหารเหนือมากเลยแต่ตอนนี้ทิดแดนอยู่ที่โคราชโคราชทำไงดีจะได้กินอาหารเหนือ ก็ได้ข่าวว่าที่ร้านนี้ มีข้าวซอยไก่อร่อยอร่อยนะครับตามมาดูเลยครับตามขึ้นมาดูเลยครับขึ้นมาเลยมาดูนะครับว่า แทนแทนแทนข้าวซอยไก่ อร่อยขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูนะครับร้านคนสวยนะครับติดตามเลยครับของอร่อยจากทางเหนือมาให้ชิมนะครับส่งตรงมาถึงโคราชเลยแม่ค้าสาวเหนือมาเอง ดูว่าอร่อยขนาดไหนขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับทิดแดนบ้านทุ่งขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้อร่อยอ้ำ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 มัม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 ก่อนนะแทนแทน สวัสดีครับพี่นาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่นายนะครับพี่นายนี้เป็นคนเหนือกับเจ้า
คนเหนือเจ้า
พี่นายเป็นคนเหนือคนเหนือแต่ตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่
คนเหนือ อยู่โคราช
อยู่โคราชเนาะอยู่โคราชเวลาไปเหนือน้องก็คิดถึงอาหารเหนือเนาะวันนี้พี่นายมีอาหารเหนืออะไรก็แนะนำนะ
วันนี้ก็คือข้าวซอยนะเจ้า เอาข้าวซอยมาแนะนำ
ข้าวซอย จ้ะ
นะเป็นเมนูพิเศษ บ่ได้มีเป็นเมนูประจำของร้าน แต่ว่าถ้าลูกค้า
คิดถึงสาวเหนือคิดถึงเมืองเหนือคิดถึงอาหารเหนือแต่เราอยู่โคราชเราก็ต้องมาร้านนี้คุณนายคอฟฟี่สไตล์มีเมนูพิเศษต้องแจ้งต้องสั่งเท่านั้นถึงจะได้ทานนะครับน่องโตโตมีกรอบกรอบนั่นคือข้าวซอยไก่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 ครับส่วนประกอบนะครับมีพริกทอดนะครับแล้วก็ ผักดองนะครับ ข้าวซอยเรามีอะไรอย่างไหนข้าวซอย เริ่มจากอะไรก่อน ข้าวซอยอย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะ
อันนี้สำเร็จรูป
แต่สำเร็จรูปแล้วเอาไปดูส่วนประกอบว่ามีเส้นอย่างไร
ก็มีอันนี้ผักกาดดองนะเจ้าแล้วก็เครื่องเคียง
ผักกาดดองกินเครื่องเคียงเนาะ ผักกาดดอง
แล้วก็หอมซอย
หอมซอย
มะนาว
มะนาว
พริกทอด
พริกทอด
แล้วก็อันนี้หอมซอยเนาะไปแล้วแล้วก็
หอมซอยไปแล้ว อันนี้คืออย่างไง
อันนี้คือเส้น เขาเรียกว่าเส้นข้าวซอยเขาเอามาทอดค่ะ มันมีอยู่สองส่วนที่เอามาลวกกับเอามาทอดนะคะ
อ๋อก็คือข้าวซอยจะมีส่วนที่เป็นเส้นลวกแล้วก็เส้นทอดอันนี้เป็นท็อปปิ้งแต่งหน้ากรอบๆใช่ไหม
จ้า ใช่ กรอบๆแล้วก็ไอ้
อ๋อ จ้ะ
นี่คือสำเร็จรูปพร้อมจะเสิร์ฟลูกค้าแล้วนะคะ
อันนี้คือ สำเร็จรูป อันนี้พร้อมเสิร์ฟลูกค้าอันนี้หม้อหนึ่งเนาะ
อัน นี้หม้อหนึ่งค่ะอันนี้
ก็จะประกอบไปด้วยเส้นสองส่วนบ่
มีน่องไก่ค่ะใช่
มีน่องไก่
มีน่องไก่แล้วก็มีเส้นลวกที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็น้ำของที่เราน้ำเครื่องแกงเนาะเครื่องแกง
น้ำเครื่องแกงโอเค
เอาใส่ไปแล้ว แล้วก็ทีนี้ก็มี พิเศษก็คืออันนี้ก็คือมันเป็นของเขาอยู่แล้วคือหอมทอดหอมทอดนี่ผสมไปแล้วเนาะจะไม่ค่อยหัน
อ๋อถ้าแต่งหน้าอยู่แล้วเนาะ
แล้ว พอเราจะกินปุ๊บเราก็เอาของพวกเนี้ย มาใส่ไปในชาม ค่ะแล้วก็ปรุงรสตามที่ตัวเองชอบ
อืม โอเค
นะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวทิดแดนหิวแล้วเดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับขอชิมก่อนนะว้าวว้าวว้าวได้เวลากินแล้วนะครับได้เวลากินแล้วดูสิครับน่องไก่ใหญ่ขนาดไหนดู รำแต๊ะแต๊ะ ข้าวซอยของคุณนายนะครับ กำลังรสชาติกำลังดีครับ ถ้าใครชอบเพิ่มรสเผ็ดรสเปรี้ยวก็เติมได้ตามตั้งใจเลยนะครับ ร้านนี้นะครับทำโดยสาวเหนือแต้ๆนะครับที่มาอยู่ที่โคราชอยากให้ชาวโคราชบ้านเฮา ได้กินอาหารเหนืออร่อยอร่อยนะครับ มาเลยครับร้านนี้ชื่อว่าร้านคุณนายคอฟฟี่สไตล์นะครับมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับดูสิครับใกล้ๆน่ากินมากเลยครับ อยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับไม่ไกลจากราชมงคลนะครับแล้วก็ราชภัฏนะครับถนนสุรนารายณ์ครับติดตาม ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับเดี๋ยวทิดแดนกินต่อเลยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย